นี่ค่ะ พารวยค่ะ เศรษฐีนีค่ะ น่ารักนะคะ อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนค่ะครอบครัวรักค่ะ น้องชอบให้ถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ต่อเต่าหลังตุ้งนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆมีความสุขด้วยกันนะคะ น้องชอบถ่ายรูปค่ะเพื่อนๆ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คิดอะไรให้ได้แต่สมหวังนะคะ มีความสุขเยอะๆนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ ความสุขอยู่ที่ตัวเรานะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้าเดี๋ยวพามาชมนะคะ นี่ค่ะบ้านสวนของสิงโตนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่กับธรรมชาติค่ะ อยู่คนเดียวมีความสุขที่สุด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีอ่างบัว มีปลาสอด แล้วก็มีกระต่ายสองตัว นี่ค่ะ แรบบิทค่ะ น้องพารวยเศรษฐีนีต่อเต่าหลังตุงค่ะ แล้วก็ธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะ ความสุขคนเราอยู่แค่นี้ค่ะ อยู่ที่ความคิดนะคะ เพื่อนๆ คิดดีได้ดีค่ะ ทำดีคิดดีคิดบวกค่ะ ใครที่คิดไม่ดีกับเราเราก็ต้องปล่อยเขานะคะ เราห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสที่ สิบสอง พรุ่งนี้ทำงานอีกวันหนึ่งก็จะหยุดกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้สิงโตพาเที่ยวพากิน พาทำบุญและสารพัดสัตว์ด้วยนะคะ ครอบครัวของสิงโตก็มีแค่นี้แหละค่ะ สี่ตัว